ผมก็เล่นฟุตบอลแต่ว่าไม่ได้ไปยึดติดกับว่าต้องใส่เสื้อหรือไม่ใส่เสื้อบอลไปไหนอะไรเงี้ยก็คือจริงๆแล้วก็ใครอยากใส่เสื้อเสื้อมันก็คือเสื้อแหละมันก็แค่คำสมมุติว่านี่คือเสื้อยืดนะเสื้อเชิ้ตนะใช่ไหมแต่จริงๆมันก็เป็นผ้ามาปิดตัวเราอะ
เออ เออ
ฉะนั้น เราก็อย่าไปมองว่ามันเป็นเสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่ สิ่งที่มาปิดกายเราไม่ให้มันโป๊อะใช่ป่ะมันจะใส่อะไรก็ได้
อืม
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
แล้วเวลาปกติพี่โป๊ปแบบใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใส่เสื้อบอลออกไปข้างนอกไหม
เออมันมีเคยไหมพี่หรือว่า
มีไหมคะมีเสื้อบอลเยอะไหมอะไรเงี้ย
มีเยอะมากครับก็เต็มบ้านเลยครับ
อืม ค่ะ
แต่ก็ ครึ่งๆนะบางทีก็ไปเตะฟุตบอลหรือไปเล่นฟิตเนสก็ใส่เสื้อบอลก็มี
อ๋อ
แต่ว่าถ้าใส่ไปเที่ยวเหรอไม่เคยยังไม่เคยเหมือนกันครับยังไม่เคย
ค่ะ
แต่ส่วนตัวมองว่าก็ใส่ก็เป็นเรื่องปกติของคนธรรมดา
ใส่ไปเที่ยว เป็นเรื่องปกติ
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ถ้าใครใส่หรือไม่ใส่ ก็ได้ครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราใส่แล้วถูกกาลเทศะไหมอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าไปงานศพอะไรเงี้ยไปใส่แมนยูแดงเชียร์ <laughs> มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมมันก็ต้องดูตามกาลเทศะครับ
อืมอืม
ประมาณนั้นนะผมคิดอย่างนั้น
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบเอ้ยดราม่าแค่เรื่องนิดหน่อยก็กลาย
คือแบบ
เออ
เป็นดราม่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พอได้ยินข่าวนี้เกิดขึ้น
ก็ชินแล้วนะก็ไม่เห็นแปลกอะไร
ค่ะ
เออ
เออ
เพราะว่าคนเราก็มีสิทธิในการที่จะใส่เสื้อหรืออะไรก็ได้หรือว่า มีสิทธิที่จะพูดเสนอความคิดเห็นก็ได้ถ้าไม่ไปว่าคำหยาบคายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยรู้สึกผมก็รู้สึกเฉยๆที่แบบ เกิดกระแสดราม่ามันก็ดราม่ามาตลอดอยู่แล้วสังคมโลกเราอะนะฮะอืม
ค่ะเพราะว่าคนที่แบบพูดอะไรเงี้ยเป็นผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบอาจจะเป็นเพราะแฟนเขาใส่บ่อยแล้วเขาไม่
อืม
เขาเลยห่วงเงี้ย
ชอบอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากแบบเอ้ยอยากใส่เสื้อเชิ้ตได้ไหมนู่นนี่นั่นถ้าเป็นเราเรามองยังไงคะ
เอาละ มองเรื่องอะไรอะ
สมมติว่าถ้าแบบว่าเราเป็นผู้ชายแล้วสมมติ
การแต่ง
อ่า
ว่าเรามีแฟนสักคน
กาย
เอาเผอิญไม่มีอะสิเผอิญไม่มีมันก็เลยพูดไม่ได้อะมันก็เลยไม่รู้ว่าจะ
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย
อ๋อก็เลยไม่รู้เนาะว่าแฟนจะห่วงหรือเปล่า
ตอบยังไงไม่รู้ ไม่รู้จะตอบยังไงเลยเพราะว่า
เอาเหรอ งั้นต้องลองมีไหมคะ
ต้องลองมีก่อนเดี๋ยวมาตอบนะถ้ามีแล้วที่มา
<laughs>
แต่สำหรับพี่โป๊ปเองก็อยากจะ
ตอบ
save ไหมครับ
อย่างอะไรนะ
save ไหมคะ save เสื้อบอลกับเขาไหมคะ
อยากจะ save ไหมหรือว่าไม่ save
ปกป้อง
ผมขออยู่ตรงกลางแล้วกันขอดูแบบว่า ดูกลางๆแล้วกันนะโอเคไม่ได้อยู่ฝ่ายไหน
แต่ก็หล่อได้ใช่ไหมถ้าใส่เสื้อบอลไปโน่นไปนี่ก็เท่ได้
ก็เท่ได้ถ้าคนนั้นหน้าตาดีสักอย่างก็ไม่ใส่อะไรก็หล่อนะ
ประเด็นคือมันไม่ได้อยู่ที่เสื้อบอลเนาะมันอยู่ที่แบบคนใส่
เหมือน <laughs> มันอยู่ที่ คนใส่
<laughs> ใช่
ก็เนี่ย
ใส่ดีกว่าไม่ใส่เนาะ
ใช่ไหม
ไม่รู้อะใส่ดีกว่าไม่ใส่จริงๆผมยังไม่รู้เรื่องเลยแต่เขาดราม่าอะไรกัน
เออเนี่ย เพราะมันต้องมีคนที่
อ่าฮะ
อ่า
แท็กมาอะไรเงี้ยพี่โป๊ก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องมีคนแท็ก
อ่า อ๋อ
เพราะดาราจะโดนแหกอะไรเงี้ย
มาว่านี่ไงดารา ใส่เสื้อบอล
อ๋อพอดีไม่ก็ใส่เสื้อบอลเฉพาะเตะบอลของผมอะนะ
ก็หล่อ อืม
ก็ออกกำลังกายไปฟิตเนสเตะบอลก็นั้นแหละ
ยังไงบ้างหรือเปล่า
ไม่ทราบเลยครับกับ
อืม
อืม
กับเพื่อนๆนักแสดงก็ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ครับ
ครับแล้วตอนที่
ผม จะอยู่เงียบๆที่บ้านไปตีกอล์ฟแล้วก็ไปทำบุญกับแม่อะไรเงี้ยช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ <laughs> ก็เลยไม่ได้
ไม่ได้อัปเดตเรื่องเพื่อน
เฮ้ยไม่ได้โลกสวยนะนี่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้โลกสวย
พี่ผมไม่ได้ติดต่อหรือแบบทักทายกันผ่านโซเชียลเลยอย่างเงี้ยหรอหรือว่าเราเลิกเล่นเลยเหรอหรือว่าไง
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่มีกรุ๊ปคือไม่ได้มีกรุ๊ปเลยจริงๆก็คือเดี่ยวๆก็คือมีใครก็เป็นอย่างนั้นเลยใช่เป็นอย่าง
อ๋อ
เอาแล้วเวลาเตะบอลนัดกันยังไงอะหรือว่าแบบ
นั้น ผมไม่ได้เตะบอลมาครึ่งปีแล้วใช่
อ๋อ
คือเลิกเตะบอลมาประมาณสัก
นางผ่าตัด
ตั้งแต่ก่อนโควิดอีกเพราะ
อืม
อืม
ว่ารู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยมีกวนเตะแล้วเพราะเหมือนกับว่า ไปเตะตอนก่อกันดีที่ทำบุญก็หลังนั้นก็ไม่ได้เตะอีกเลย
อ่า
อืม
เพราะว่าตีกอล์ฟ ก็สนุกดีอะไรเงี้ยก็ได้มาตีกอล์ฟบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าก็บอลก็อยากเตะอยู่แต่แค่ว่าตอนนี้มันเหมือนไม่มีสนามให้เตะเพราะเตะเข่ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเตะสนามหญ้าเทียมอะครับ
เออ ครับ ครับ
อ๋อ
พี่พอพี่เกดโดนแบบเยอะขนาดนี้แบบตัวเราแบบอยากจะส่งกำลังใจให้เพื่อนไหม
ประมาณนั้น อืม ก็เห็นใจนะก็บางทีแบบ น้องก็อาจจะแบบ ไม่รู้จริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาออกมาตอบหรือยังผมก็ยังไม่รู้
เออ ยังไม่ตอบแต่ว่าแบบ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหม
พอเลิกกันก็โดนกระแสดราม่าโดนด่าว่าเออ
อ๋อไม่แปลกหรอกก็ คนเราคบกันก็มีสิทธิ์เลิกนะในนี้เคยมีแฟนแล้วมีใครไม่เลิกกับแฟนไหมไม่เคยเลยเหรอ <laughs> ใช่ป่ะอ๋อโสดอยู่นะโอ้โหใส่หน้ากันแบบโอ้โสดเลย
ยังไม่มีเลยค่ะ โสด ใช่ ก็ถ้าพี่โป๊ปยังไม่มีเราก็ไม่มีไง
<laughs> ก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคบใครแล้วก็เลิกอะนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
อืม
บางคนแต่งงานกันตั้งนานยังเลิกกันเลยใช่ป่ะ
อืม
ใช่
หรือบางคนแบบ รักกันจนแก่จนตายจากกันเลยก็มีอีกเนาะมันก็มีทุกแบบแหละมันว่าใครไม่ได้หรอก
ครับ เนาะแนะนำให้พี่เกดเข้าวัดเหมือนพี่
เกตก็เข้าวัดอยู่แล้ว
ถือไป
อ๋อเหรอ
เกตเขา
ทำบุญสายบุญอยู่
ก็ทำบุญเหมือนกันเห็นก็ไปบวชไปอะไรเขาก็ได้ธรรมะมาเยอะอยู่ครับก็
ครับ
อืม
คิดว่าเขาคงจะทำอยู่นะ